การต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยพเบรกเบนดิก ออโต้แจมไทยแลนด์ ดอท คอม ออโต้วีคเอนด์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะมอสทิชยากับรายการ Check-in Intrend ค่ะ รายการท่องเที่ยวที่จะพาคุณไปท่องเที่ยวในสถานที่สวยๆ ไปชิมอาหารร้านอร่อย แล้วก็ไปซึมซับบรรยากาศดีๆ แบบที่คุณอาจไม่เคยเจอมาก่อนแบบ one day trip ค่ะ และตอนนี้มอสก็อยู่ที่วัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมรายการเราเนี่ยมดหวังว่าจะทำให้คุณผู้ชมมีความสุขในช่วงวันหยุดในวันพักผ่อนกันนะคะ อย่างที่มดบอกไปค่ะว่ามดอยู่ที่วัดพนัญเชิงนะคะ ที่นี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ แล้วก็เป็นวัดที่สำคัญอีกที่หนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลย เดี๋ยวหลังจากที่มดให้อาหารปลาเสร็จแล้วเนี่ยมดจะพาคุณผู้ชมไปสักการะไปไหว้พระขอพรหลวงพ่อโตหรือว่าเจ้าพ่อซัมปอกงกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนไปเช็คอินบอกคุณผู้ชมนิดนึงดีกว่าว่าอยู่ที่ไหน จะได้ตามมากันถูกนะคะ อยู่ไม่ไกลเลย โอเค เรียบร้อยแล้ว เอาล่ะเดี๋ยวมดให้อาหารปลาก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปสักการะหลวงพ่อกันค่ะ อู้ โอ้ยปลาเยอะมาก วัดพนัญเชิงวรวิหารแห่งนี้ค่ะ เป็นวัดที่มีประวัติมาอย่างยาวนาน ซึ่งมีการก่อสร้างมาตั้งแต่ก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยาค่ะ แต่ก็ไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดนะคะว่าใครเป็นผู้สร้าง ซึ่งจากตามหนังสือพงศาวดารเหนือนั้นก็กล่าวเอาไว้ว่า พระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นผู้สร้าง และพระราชทานนามว่าวัดเจ้าพระนางเชิง ส่วนในพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐค่ะ ก็บอกเอาไว้อีกว่าได้มีการสถาปนาพระพุทธรูป ชื่อพระเจ้าพะแนงเชิงเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นก่อนช่วงที่พระเจ้าอู่ทองจะสถาปนากรุงศรีอยุธยาถึง ยี่สิบหก ปีเลยค่ะ สำหรับจุดที่น่าสนใจของวัดพนัญเชิงวรวิหารแห่งนี้ค่ะคือหลวงพ่อโตหรือเจ้าพ่อซัมปอกงพระพุทธรูปศิลปะสมัยอู่ทองตอนปลายปางมารวิชัยโดยจะนั่งอยู่ในท่าขัดสมาธิราบขนาดหน้าตักกว้าง สิบสี่ เมตรสูง สิบเก้า เมตรค่ะลงรักปิดทองอย่างสวยงามอีกทั้งหลวงพ่อโตยังเป็นที่เคารพนับถือในหมู่ชาวจีนโดยจะเรียกกันเป็นภาษาจีนว่าซัมปอกงเลยทำให้มีผู้ศรัทธาเดินทางมากราบไหว้บูชากันเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งก็เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ปางมารวิชัยที่นับว่าใหญ่ที่สุดในพระนครศรีอยุธยาและมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานมากเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ค่ะในพระอุโบสถยังมีพระพุทธรูปสำคัญอีกสามองค์ค่ะจะประกอบไปด้วยพระพุทธรูปทองคำพระพุทธรูปปูนและพระพุทธรูปนาคค่ะซึ่งพระพุทธรูปทองคำเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธรูปตั้งแต่สมัยสุโขทัยทำจากทองคำสำริดค่ะหน้าตักกว้างสามศอกสูงสี่ศอกส่วนองค์กลางค่ะเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นสมัยอยุธยาองค์นี้ก็จะมีหน้าตักกว้างสี่ศอกสูงห้าศอกค่ะส่วนอีกหนึ่งองค์ที่เป็นสีแดงๆนี่คือสีของนาคค่ะเป็นพระพุทธรูปนาคตั้งแต่สมัยสุโขทัยค่ะมีหน้าตักกว้างสามศอกสูงห้าศอกนั่นเองค่ะ สำหรับวัดพนัญเชิงวรวิหารแห่งนี้นะคะก็จะมีการจัดงานสรงน้ำและห่มผ้าถวายในทุกๆปีค่ะจัดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนค่ะซึ่งก็จะมีกิจกรรมการสรงน้ำพระนะคะแล้วก็การห่มผ้าถวายองค์พระใหม่ค่ะซึ่งผ้าผืนเก่าเนี่ยเขาก็จะมีการนำมาทำเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนให้กับคนที่ศรัทธาในบริเวณนี้นะคะสามารถนำไปบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลกันได้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ก็อย่าลืมแวะมาสักการะมาไหว้พระบูชาเสริมบุญกันที่วัดพนัญเชิงวรวิหารแห่งนี้นะคะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ยังมีที่เที่ยวที่น่าสนใจอีกเยอะมากเลยค่ะช่วงหน้าคนที่รักของเล่นเนี่ยห้ามพลาดเพราะว่าเราจะพาคุณไปในสถานที่ที่คุณจะต้องร้องว้าวน่าสนใจมากค่ะยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ